ว
ลูกฟ็อกซี่มาปิดประตู
เอ้า เอ้า ฟ็อกซี่มาเหรอ เฟรดดี้ เฟรดดี้หาย เฮ้ยเฟรดดี้อยู่หลังประตูปิดเลยดีกว่า
ฮ่า
โอ้ เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยเองนะครับวันนี้อยู่กับผมTonklaZ_TH คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับคุณฟ้าอีกแล้วนะครับ EP ที่3แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาต่อพิชิต คืนที่3นะ คืนที่3ก็จะยากขึ้นมา เยอะเลยนะ แล้วก็ผมก็ได้ทำการปรับกราฟิกให้มันต่ำแล้วก็ปรับภาพอะไรให้มันต่ำนะครับเพียงเพราะว่า2คลิปก่อนหน้านั้นไอ้ผมมันกระตุกมากเลยใช่ไหมท่านผู้ชม2ไอ้ part ก่อนๆมันกระตุกมากอันนี้ผมก็ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ ไม่คุณพวกท่านผู้ชมก็จะไม่ผิดหวังกับ part นี้แน่นอนเพราะว่ามันจะไม่กระตุกต่อไปแล้วนะครับเอาล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ไหมพี่ปรับให้มันต่ำสุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ฝังให้มันต่ำสุด
โอเค
ก็คือต่ำสุดเลย
ตัวผมก็ปรับสุดเหมือนเดิมของผมปรับสุด
เฮ้ยพี่ปรับต่ำสุด
การ์ดจอคอยพยุง
พี่ปรับต่ำสุดแล้วเห็นพวกมัน T-pose ป่ะ T-pose
<laughs> อะไรเยอะแล้ว
อะไรยังไม่โหลดเลยเอามาเริ่ม
โอเคละคลิปจากคลิปน่ากลัวกลายเป็นคลิปตลกแล้วนี่
ใช่ไอ้ฟ็อกซี่ โมเดลก็ถือว่าทำมาดีเลยนะ เอาล่ะไปเริ่มงานกันเลยดีกว่า
ทำมาดีมากทำมาได้ตกใจมากเลยมา
เช็คอินเช็คอิน มา
ของจริงอยู่ตรงนี้แหละ
ปิด phone call ไปเลย
วางสาย มางั้นเราดูคนละฝั่งแล้วกัน
อุ้ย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 
เฮ้ย บอนนี่เดินแล้วบอนนี่เดินแล้วบอนนี่เดินแล้ว
ชิก้าเดินแล้วชิก้าเดินเหมือนกันชิเคเร็วจังวะ
เฮ้ยบอนนี่เดินไปไหนอะตอนนี้ไม่เห็นอยู่ตรงนี้เลย ไม่อยู่ตรงทางเดินละ
ป้าเดี๋ยวพี่เช็คบอนนี่เหมือนเดิมป้าเช็คชิก้า
โอเค ไม่เห็นหน้าชิกะ
อุ้ยอุ้ย พี่บอนนี่เดินมาแล้วบอนนี่ไป cam 3เนาะโอเค
โอเคโอเค ชิกะยังไม่มาจะไปห้องน้ำแหละชิกะ
บอนนี่มาแล้วบอนนี่มาแล้ว
ลูกฟ็อกซี่มาปิดประตู
เอ้า เอ้า ฟ็อกซี่มาเหรอ บักเว้ย
ใช่ใช่ได้ยินเสียงเท้ามันฟ็อกซี่ว่าปิดประตูเร็ว
ทำไมมันมาเร็วจังวะ
ไม่ทันอีกแล้ว บอกแล้วมันเหลี่ยม
โอ้ย
โดนเหลี่ยม
โดนเหลี่ยมแล้วเหรอ
ฟ็อกซี่มาไม่ทัน
โอ้ยกูโดนมันเหลี่ยมแล้วมันมาไวด้วย
พี่กดเปิดไฟ บอนนี่ลงมาแล้วบอนนี่ลงมาแล้ว
เร็วจังวะ เฮ้ย
เฟรดดี้ลงมาแล้ว
เฟดดี้เดินมาแล้ว
บอนนี่ลง cam 3บอนนี่มาบอนนี่มา
เฮ้ยฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มา ฟ้าฟ็อกซี่จะมาฟ็อกซี่จะมาระวัง
โอเค
ฟ็อกซี่ออกโรงไวมาก
มา มาก็มาเลย
ฟ็อกซี่มา ชิก้ามาแล้ว
เฟรดดี้เดินไวจังนะ
ฟ็อกซี่มานะ อยู่นอกมาแล้ว เชฟฟาร์มเก่ง พี่ไม่เก่งเท่าฟาร์ม โอเค
บอนนี่เอ้ยยังอยู่หลังประตูอยู่เลย
จิก้า เฮ้ยระวังฟ็อกซี่เหมือนจะมาอีกรอบนะ
ทำไมไม่
ฟ็อกซี่มันอยู่นอกม่านมันยังไม่เข้าม่าน มันน่าจะมาอีกรอบหนึ่ง้
โอ โอ้อย่าอิสมีอย่ากวนฉันดิ เฟรดดี้มาอีกแล้ว
เฟดดี้ไม่
เฮ้ยบอนนี่ไม่มาเลยว่ะมันจะอยู่หลังเอามาละ
ระวังฟ็อกซี่ด้วย
ไปยัง ไปยังไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว โอ้เฟดดี้มา
หูยเร็วจัง
เฟดดี้มาเร็วมาก ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มา ยังดีไม่เห็นในกล้องมันสั่น
กลับเข้ามันยัง กลับเข้าละปิดม่านเลย
ๆปิดม่านเลยเหรอ
คราวนี้ปิดม่านเลยเหรอพี่เขาไม่แง้มเลย
โอเคปัญหา
โกรธละโกรธ <laughs> โกรธ
โกด ปัญหาก็ทางนี้แล้วสินะเฟดดี้ไม่รู้จะรับมือยังไง
ไว้ถ้ามันมาหลังประตูปิดประตูเลย แค่นั้นแหละ
ได้เลยตามสั่ง ชิก้ามาแล้ว
บอนนี่ม่านเปิดเลยอุ้ย ฟ็อกซี่ม่านเปิดมายัง
ชิก้ามาเนี่ยยังไม่มา โอเค
ไปดูเฟรดดี้ด้วย ใครมา
เฟดดี้ เฟดดี้ โอ้เฟดดี้หาย เฮ้ยเฟดดี้อยู่หลังประตูปิดเลยดีกว่า
โอเคไปเลยไปเลย
เฟดดี้อยู่ข้างหลังประตูนะ
อุ้ยเสียวจริง ฟ็อกซี่ cam โอ้บอนนี่ cam 3เอาบอนนี่เดินกลับเป็นไรวะ
แบต57%แล้วอ่ะ
ฟ็อกซี่อ่ะ
ฟ็อกซี่มั่นแง้มมั่นแง้ม
เปิดเลยไหม
เฟดดี้ยังไม่ไปเลยอะ
โดนไปโดนไป ไม่ต้องเปิดไฟเราจนกว่าจะมีเสียงฮาอาไปแล้วมันก็ไปเอง
โอเค
เฮ้ยฟ็อกซี่ออกมาแล้วเหรอ โอ้ไม่ใช่นี่บอนนี่
โอเคเหมือน เฟดดี้ไปแล้ว โอ้ยเหี้ย
อะไร
มันอยู่หน้าประตูเลยเหี้ย
ใคร
เฟดดี้พี่นึกว่ามันไปแล้วพอมาดูอีกทีมันอยู่หน้าประตูเลย มันยังไม่ไปนี่หว่า
โอ้ บอนนี่อยู่แคมสามอะ
โอเค
ไปแล้วมั้ง
โอเคมันไปแล้วเออ นี่ไงมีวิธีโอเคพี่เข้าใจวิธีรับมือแล้ว ขอบคุณฟ้ามาก
บอนนี่เดินมาแล้ว บอนนี่เดินกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวฟ็อกซี่มาดูฟ็อกซี่หน่อย
ฟ็อกซี่ไม่มา งามแมน ม่านแง้มงามแมน
<laughs> เฮ้ยตี 3แล้ว
โอเคทางขวาทางขวาโล่งทางขวาโล่ง
ใจเย็น ทางซ้ายก็เหมือนกันทางซ้ายแต่ว่าไม่โล่งหรอกทางซ้ายบอนนี่มายืนดักหน้าทางละ แคม2A
ทางขวามา
เดินกลับโอเคโล่ง
ทางขวาพี่นอนเล่นชิวๆอ่ะไม่มีใคร
ฟ็อกซี่บ้านเปิด
ทางขวายังไม่มีใครมาอ่ะ
อุ้ยพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไป
ชิก้ามาให้ผมดูให้
โอ้โหโอเคไปได้ไปได้ เฮ้ยฟ็อกซี่มานะฟ็อกซี่ม่านมาแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบไปทำไฟ ทันไหมวะเนี่ยทันไหมมั้ง
ชิก้ามาแล้วพี่
จิก้ามาโอเคฝากดูด้วย
ทัน
ทันเหรอโอเคดีละ
ฟ็อกซี่มาทัน
ซ่อมละซ่อมละ กำลังเดินกลับไปนะ
ฮ่อ
โอ้
ใครมา
พี่โดนบอนนี่ระหว่างทางไอ้เหี้ยว่าจะรีบเดินกลับไปอยู่ โอ้ พี่โดนบอนนี่
อ่ะ ไม่ได้แอมหรอก
โดนบอนนี่ระหว่างทาง
อืม
ชิก้ามาอยู่ด้านหลังละ
เอา
เอ้า
ไฟดับ
ไฟดับเอ้าทำไมอ่ะ
ฟ็อกซี่ทำไฟ
ฟ็อกซี่ทำไฟ
ผมปล่อยมือแล้วกัน เฮ้ยขายร้านนานจริงอ้าวโดนแล้ว เออแพ้
<laughs> เออ เอ็กซ์ต้า1%เก็บไว้ดีกว่า คือหลังๆเผื่อคือหลังๆมันโหดกว่านี้
อุ้ยยากจริงนะเนี่ย ห้องครัวไปไม่ได้แสดงว่าชิก้าไปห้องครัวไม่ได้
คือถ้าฟ็อกซี่
บอนนี่ลงมาละ
มันออกจากม่านแล้วฟาพอที่จะดูได้ไหมพอที่จะปิดทันไหม ถ้าไม่บอกว่ามันอยู่ไหน ฟ็อกซี่อะ
เอาตรงผมไม่ดูกล้องก็ได้นะฟ็อกซี่อ่ะ
อ๋อปิดทันอยู่ใช่ปะ
ผมฟังเสียงผมก็เห็น ทัน
โอเคโอเคงั้นเราจะไม่ดูกล้อง
เนี่ยดูอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้ยินเสียงไปปุ๊บปิดเลยทันอยู่
ได้เลย เราจะไม่ดูกล้องนะท่านผู้ชม
อุ้ยโอ้ย กำลังตั้งใจดูอย่างไอ้นี่อยู่ไม่
อะไรขึ้น
บอนนี่มาแล้วบอนนี่มาแล้ว แคม 2A ใครก็ได้วางสายโฟนไกลหน่อย
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวพี่วาง
มาอีกแล้วเอ้ย
โอ้
บ่อยไปแล้วไม่ใช่ละ
เฮ้ยไปมา โอ้
ก้าเป็นไงบ้างชิก้าไม่มา
ชิก้าไม่โล่งโล่งตอนนี้โล่ง
โอเคพี่ลองเช็คฟ็อกซี่หน่อยว่ามันเปิดไหมเช็คแค่ฟ็อกซี่อันคนเดียวก็พอตัวเดียวก็พอ
โอเคม่านเปิดม่านเปิด
โอเคมันเปิดแสดงว่ามันเตรียม
เดี๋ยวพี่จะเรียกอยู่
มันมีหลาย stage ไง
ใช่มีหลาย stage เดี๋ยวพี่จะเรียกสาม stage นะ stage แรกอยู่ในม่านเดี๋ยวพี่จะเรียกว่าม่านปิด stage ที่สองม่านเปิดพี่ก็จะเรียกว่าม่านเปิดนะ
โอเค
ส่วน stage ที่สามถ้ามันออกมาพี่จะเรียกว่ามันออกมา
โอเคโอเค
ตามนั้น
บอนนี่เดินกลับมาอีกแล้ว
ม่านเปิด
มาผมจะได้เตรียมตัวทัน มาอยู่หลังประตู
ชิก้าอยู่หลังประตู
กล้าเหรอ
ใช่
พี่ไม่ต้องเปิดทีก็ได้เปิดทีละนิดนับทีละ3-4 วิอ่ะแล้วค่อยเปิด
ขอบคุณที่บอก ฟ็อกซี่มันออกมา
ออกมาแล้วเหรอฟ็อกซี่อ่ะ
มาแล้ว
ผมเตรียมตัวรอละ
เก่ง
ลดไป4%
ไม่สิ เก่งกว่าฟา ฟาเก่งจังวะ
คือเคยเล่นของจริงมาแล้วไง เปิดกล้องได้ยินเสียงเดินมันหายปุ๊บปิดเลย แต่ว่าถ้าเป็นของจริงใช่ไหม ผมเล่นมาใช้ผมแค่เห็นมันหายออกจากกล้องจากไอ้นั่นอะม่านใช่ไหมผมปิดเลย
ปิดเลย
ผมปิดรอเลย ถ้าของจริงอะ
ฟ็อกซี่ม่านเปิด
แต่นี่ไงผมดูตรงนี้ได้ไง แต่มันก็เสียวอยู่นะ
ใช่ ม่านเปิด
มันเสียวแต่ฟ็อกซี่นี่แหละ น่ารำคาญด้วยโอเคม่านเปิดใช่ไหม
เออ ใช่ม่านเปิด
โหม่านเปิดจะเอาอีกแล้วเหรอ ถ้าม่านปิดอะปลอดภัย ม่านเปิดมีสอง stage ก็คือ stage แรกม่านมันเปิดเล็กน้อยม่านเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วก็มันออกมาแค่นั้นแหละ เฟรดดี้เดิน บอนนี่เดินเข้าห้องพาร์ทโอ้ไม่มันเดินมาละ เดินเข้า cam สาม
จิก้ามา
ชิก้าอยู่หลังประตูอะเช็คฟ็อกซี่หน่อยนิดหนึ่ง
ไม่ ทางเดินทางเดิน โอเค
บอนนี่เดินกลับ
จิก้าหลังประตูแล้ว
โอเค นับ4 วิ 3 4 วิ
หนึ่งสองสามสี่ เย้สูตรดีจังวะ ม่านเปิด
อีกแล้วเหรอแต่ก็ยังไม่เป็นอะไรมากนอกจากมันจะออกมา
ใช่
โอ้หลายสูตรแล้วนะตั้งแต่สูตรเวทสติ๊กแดชจนสูตรเนี้ย บอนนี่ไปไหนเนี่ย
สูตรฟาได้เรื่องจริงว่ะคุณภาพ
อันนี้คิดเองนะไม่ใช่ไปก๊อปจากใครอันนี้คิดเองยอมรับเลย
ฟ็อกซี่มันออกมา
ออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว
โอเคมาผมเตรียมตัวรอแล้ว ต้องใจเย็น รู้อยู่ มาแล้ว อืม
ขวาโล่งอะ เวดดี้ไม่ค่อยออกโรงเลย
ตีสามละตีสามไปเหลือ54โอเคไหวอยู่ไหวอยู่
ม่านปิดม่านปิด
โอเคปลอดภัยละ
เฟดดี้ไม่ออกโรงถือว่าโชคดี
เฮ้ย เฮ้ยแต่แบตเหลือตั้ง53อะเหลือเยอะอยู่
เฮ้ยพี่ว่าไหวนะ
ตอนนี้ตีสามละ
ชิก้ามา
ไหวไหว ถ้าไม่เจอฟ็อกซี่อีกรอบอะกับเฟดดี้อะไอตอนนี้กินพลังงานบ่อยจัดเลย
ใช่ เออเฟดดี้ก็กิน
เฟดดี้กินเยอะ เอาตรงเฟดดี้ไม่ต้องเปิดไฟหรอก
ม่านปิดปลอดภัย
ชิก้าไปละ ฟ็อกซี่นิดหน่อย
ม่านปิดปลอดภัยปลอดภัย
โอเคเฟดดี้
เฟดดี้ไม่มาเลยคือเฟดดี้ไม่มาเลยเว้ย
โอเค
ม่านปิดปลอดภัย ชิก้ามา
วันนี้หลังประตู
ม่านปิดปลอดภัย
ไปละ ม่านปิดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตีสี่บัตรเหลือ40
เฮ้ยชิวชิวชิวพี่ว่าชิว ชนะแน่
คิว
ชนะแน่
ขอเฟดดี้ได้มา
เฟดดี้ไม่มาโชคดีไป เฮ้ยไม่มาจริงเนี่ยเฟดดี้ไม่มาจริงแล้วเนี่ยเอาจริง
บอนนี่มาละบอนนี่มา cam 2A เฮ้ยผ่าน
พี่ผ่านผ่านเชื่อพี่ผ่านผ่านผ่าน
ตีสี่แล้ว
ไม่ผ่านแน่นอนว่ะ
ดูกล้องดูฟ็อกซี่นิดหน่อย
โชคดี
ฟ็อกซี่ออกมายัง
โอเคม่านเปิดม่านเปิด
โอเคมันเปิด ตีสี่บัตรเหลือ34
ชิวชิวชนะแน่นอนเชื่อพี่
โอเค
จงเชื่อมั่น
บอนนี่มาละบอนนี่มาละ มาหลังประตูตลอดเลย
ชิก้ามา ม่านเปิด
บอนนี่หายไป cam 3อีกแล้ว
ชิก้ามาหลังประตู
แต่ยังไม่ออกมาใช่ไหม
ฟ็อกซี่มาแล้วฟ็อกซี่ออกมา
มาผมเตรียมละ อุ้ยบอนนี่เดินไป set up ตรงเดิมแล้วตรง cam 2A กลับไป cam 3รอฟ็อกซี่แล้วเนี่ย
ฟ็อกซี่ออกมาแล้วนะ
เฮ้ยบอนนี่มันเดินไปเดินมาน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ว่าชนะแล้วระวังฟ็อกซี่เลย เฟดดี้ไม่อยู่เหรอเฟดดี้ไม่มาเลยเว้ยโชคดีจัดอ่ะ
โอเค มาเลย
สวย 10%แล้วไง ตี 5แล้วเว้ยชนะเว้ย ม่านปิดปลอดภัย ฟ็อกซี่ไม่ใหม่แล้วม่านปิดแล้ว ไอ้เชี่ยทางขวาที่ทางขวาคือมันมาจากชิก้าเว้ยอ่ะชิก้าใหม่แล้ว
บอนนี่หายไปไหน มาแล้ว บอนนี่หายไปไหนเกือบแล้ว
ม่านเปิดแต่ไม่เป็นไรน่าจะชนะแล้วล่ะ ลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้น ม่านเปิด
ไม่ไปว่ะ
อ้า
Yes
โอ้ยอ้าอ้า
โอ้
อ้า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  อ้า
ว้า
โอ้ กูร้องเลย
set up ไม่ตรงเดิมด้วยบอนนี่อยู่ตั้งห่างชิก้าอยู่ใกล้มากเลย โห set up
ขออภัย ขออภัยที่ร้องนะครับขออภัยจริงที่ผมร้องผมดีใจมาก โอเค
ผมดีใจ มาก
check out check out โอ้
เย้ check out กัน
เอ๊ะผ่านแล้วว่ะเหี้ย
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเว้ย โอ้
เหนื่อย
โอ้ยไอ้เชี่ยมันเหนื่อยเหมือน
yes ไม่สนแรงแล้วสนแค่จะรอดหรือไม่รอดก็พอตอนนี้
เออไอ้เชี่ยเหมือนกับพ่อเลยว่ะแม่งเหนื่อยเหมือนกับพ่อไนเมย์
โห ได้21 point rank B ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยทำสู่ความสามารถแล้ว เอาละครับ โอ้คืนสามกว่าจะผ่านเล่นพวกเราก็ได้เล่นไปหลาย take เลยนะ โหถือว่ายากมากเลยคืนสาม เดี๋ยว เวลาก็คงหมดลงแล้วนะครับ พอสมควรนะฮะ ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ไปต่อคืนสี่ part ต่อไปนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ แล้ววันหน้าก็คงมีต่อไป แล้ววันต่อๆไปก็ยังมีคลิปอยู่ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับพิชิตคืนสามของ part นี้นะครับ ก็ โหสุดยอดเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ไออามาแฮมสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณติดตามผมหรือยังครับ
คุณมัวรออะไรอยู่ คุณต้องติดตามผมใน YouTube เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่งั้นผมจะให้ชายชาตรีไปอัดตูดคุณ